สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับช่อง TINTIN TV วู้ แล้วตอนนี้เราก็ได้อยู่ในเกมMinecraft EP ที่ 22 ซึ่งทุกคน วันนี้ผมได้แอบสร้างพระธาตุกลางบนภูเขาไว้ด้วย ซึ่งผมลืมไปว่าจะอัดคลิปแต่ไม่ทัน เย้ทุกคน แต่ตอนนี้ผมกำลังจะสร้างลำตัวใช่ไหมผมก็นึกได้เอ๊ะ เราจะสร้างลำตัวเราก็ต้องวาดเราก็ต้องสร้างแบบ ที่ลงมา หรือว่าที่ลงของพระธาตุนั่นเอง ลงจากพระธาตุนั่นเอง
ปิ้งตับมาให้พวกนี้คุณอ่ะ
นี่
ซื้อปิ้งตับกับปิ้งไก่กับปิ้งหมู
นี่ โอเค
โอ้ยโอ้ยอยากก็จานไม่แม่แน่ลูก ดีเมื่อ
เคนี่
แม่กินปิ้งตับ
อันนี้คือขาของยักษ์ที่มันไม่มีอยู่บนโลกนี้
สูงเสียงมาหาไม่เดี๋ยวตื่นขึ้นมากะ อาบน้ำเลยอาบน้ำ
นี่ โอเค และนี่คือ สิ่งที่เราจะแบบจะทำนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะหยุดตอนไหนในคลิป ดี
โอ้ยอยากปากกาเป็นจิ้มเขามาละแม่ แม่เพชร
นี่คืออะไรอ่ะ
ปิ้งตับ มากินข้าวปิ้งตับ
โอเค
กินด้วยค่ะมากินข้าวด้วยจ้า เราก็ปิ้งตับไก่ด้วยจ้า
นี่คือ
ปิ้งตับไก่วันด้วยเข่าด้วยจ้า
ยักษ์
ปิ้งตับ
เอ๊ะ
ปิ้งตับไก่ ปิ้งตับไก่ด้วยจ้า
โอเค
ยายปิดประตูไว้บ่
เค
ปิดประตูไว้บ่ยาย
โอ้ยอย่ากวน
โอ้ยบ่ได้ยินเสียงตอบรับพี่น้องเอ้ย ยายอย่าออกไปเด้อ
โอ้ยอะไรเนี่ย
เรายังไม่กดดันกันเองหมายถึงเรายังไม่กดดันกันเองหมายถึงว่า
โอเคทุกคนงั้นผมเอาแค่ ส่วนตาที่เป็นไฟดีกว่า
ช่วงปี 2-3 ปีนี้ครับปี 1 2
นี่
เพิ่ง30กำลังจะ30ปี
วาง
บอกว่าเขาผ่านช่วงนี้มาก่อนเขาบอกว่า ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เธอทำแบบ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
สนุกที่สุดเลย หมายถึงอยากจะทำอะไรทำไม่ต้องเอาเขาเป็นคนที่มาคอยกดดันว่าจะต้องเลื่อนสถานะหรือจะต้องเป็นแบบ
นี่
ตามพิธีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นหรือว่าตาม ที่คนอื่น เรารู้สึกว่า เธออยากทำอะไรฉัน support ได้
นี่
อยากทำอะไร ไม่มีใครกดดัน
นี่คือเขาชูธงอยู่ใช่ไหม ชูธง
เลยอย่างเงี้ย ใช่ผมก็รู้สึกว่าคนอื่นยังไม่กดดันเราเลยแล้วทำไมคนอื่นถึงจะต้องมากดดันเราด้วยใช่มันเป็นเรื่องของแบบมันเป็นเรื่องที่รู้สึกว่า
นี่
เออมันเป็นพื้นที่ ที่แบบ comfort zone ของเราจริงๆเลย
เป็นพระธาตุที่สายล่อฟ้านะทุกคน
เตรียมตัวสอบโทอีกยังไงให้ได้คะแนนเต็มนะคะ
สายล่อฟ้า
กระดาษคำถามตัวกระดาษคำถามเนี่ยอาจจะเลือกที่จะปริ้นหรือไม่ปริ้นก็ได้นะคะ
นี่เห็นไหม
อันนี้เป็นสิ่งที่เราปริ้นมานะคะก็จะมี 100ข้อ
พระธาตุกลางน้ำโอ้ไม่ใช่พระธาตุกลางน้ำ
ตัวนี้นะคะสามารถซื้อได้จากทางไฟล์ของร้านเราเลย
แล้วตอนนี้เราก็จะสร้าง สะพานดีกว่าผมว่า <coughs> แต่นะครับทุกคนเราจะตัดไปตอนนี้ตอนเช้าก่อนไปตัดไปตอนเช้าเลยดีกว่า โอเคตอนนี้เราก็กลับมา อยู่ในช่วง สร้างสะพาน <coughs> โอเค มา ทุกคนผมกลัวมากว่าคลิปมันจะจบก่อน
แล้วเก็บเอวเก็บโพกนะคะ
เดี๋ยว
ไทย
ค่ะ
คนที่สองเป็นฮ่องกงแล้วก็คนที่สามเป็นคนไทยเป็นนักการเมือง
โอเค
โอ้ยเป็นนักการเมือง
หรอมดดำรู้จักแน่เลยอ่ะ
ใช่ พูด
สสสวสจสอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะไงหนูรู้จักไหม
โอเค
เขาเป็นในนี่เลยเป็น อู้คุณพูดไปทุกคนแต่ว่าไม่พูดดีกว่าเพราะว่าหนูก็
อ๋อ
โอเค
ยังเคารพป้ายังเคารพก็ยัง
กระซิบฉัน
เนี่ย
นี่คือทางขึ้นแล้วก็ทางลง
เรียกป้าเพราะว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่นมาก
อายุเท่าไหร่
คือถ้าพูดไปทุกคนรู้หมด
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
เขาเป็นเอาเป็นว่าเขาเป็นประมุขของประเทศไทย
นี่ นี่ทุกคนนี่คือทางลง
เขาเป็นประมุขของประเทศไทยมีตำแหน่งที่ใหญ่โตอยู่
นี่
อ๋อ
เฮ้ย
โอเคอันนี้คือคนที่สาม
ประมุขฝ่าย
อายุ
ทุกคนตอนนี้
ไหนฝ่ายนิติบัญญัติ
หนูไม่รู้
ครับ
ฝ่าย
หนูไม่รู้
สวนสัตว์ไม่ใช่สวนสัตว์สิ
อายุเท่าไหร่อยากรู้
พระธาตุเรายังไม่เปิด
เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาเดี๋ยวบอกก็ได้
เพราะว่า
โอเคผ่านไป
ตอนนี้กำลังสร้างสะพาน
ไป
เอากระดานมาเขียน
ไม่ใช่สะพาน
เขียนได้ไหมเขียนได้ไหม
เขียนไม่เป็น
มันคือบันไดขึ้นลง
ทำไมหนูเขียนไม่
เขาบอกว่าอีก 600 ปีจะเสร็จโอ้โหนานมาก
นานแต่ละคน
บ้านสวยที่เหมือนอยู่รีสอร์ทกลางเขาใหญ่
เฮ้ยทุกคนเราเชื่อมต่อกับตรงนี้เลยเนี่ยหมู่บ้านเนี่ย
กับธรรมชาติกับโครงการ Green Place ชัยพฤกษ์ไทรน้อย วันนี้จะพาทุกคนไปชมภายในบ้านไทยวิลโล
หมู่บ้านต้นไม้
มีพื้นที่ใช้สอยกว่า
นี่ถูกทิ้งร้างไปแล้ว
248 ตารางเมตร เมื่อเข้ามาภายในก็
ลาเมลพวกเนี้ย
ยังไม่ทิ้งร้างนี่ มีชาวบ้านสองคนนี้อ้าว
ว่า
มีใคร
ยังก็ยังมีคนแบบมาอยู่อาศัยอยู่เอาไม่มี โอ้โห
แมน
<coughs> ตอนนี้ EP ที่22แล้วเรามาถึงจุดนี้ได้แล้ว
เจ้าว่าผัวเมียบ่เชื่อกันตะกี้ข่อยบ่เชื่อเรา ข่อยก็เป็นคนหนึ่งที่ข่อยบ่เชื่อเรา
โอเค
จน
เยอะมากขึ้นนะคะแม่
โห บันไดยาวมาก
ทำยังไงจะได้ผัวรวยแบบลิลลี่
ลี่ไม่รู้อ่ะลี่ไม่รู้ว่าทำยังไงแต่หนูรู้ว่าเชื่อไหมแฟนหนูแต่ละคนอ่ะที่เข้ามาหนูไม่เคยขอเขาให้เอง
ปึ๊บ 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 โอเค
สำหรับตัวนี้นี่เลย
ไม่ต้องห่วงฉัน
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบพญานาค
ไม่ใช่แบบว่าเรื่องนอกใจหรือว่าแบบที่เขามีคนอื่น ที่แบบมัน
พญานาค
นี่
นี่
ไม่ได้เก่งกับงาน
ทุกคนมีแฟนคนโปรดเป็นของตัวเองหรือยัง
ปิ้งพญานาค
ผมมีละ คนนี้ครับแฟนผมเอง ทุกวันนี้ผมตื่นมาและเจอเขาทุกวัน ผมรู้สึกว่าตัวเองโชคดีจังที่มีเขาตื่นลืมตามาให้บอกรักแบบนี้
โอเค นี่
ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนแต่ถ้ามีหมอนผมนอนแน่
ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด โอ้โห มันไม่ได้ตรงกับหมู่บ้านแต่มันจะลงมาสุดนี่เลย
ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนแต่ถ้ามีหมอนผมนอนแน่
โอ้โหตายละ ตึงตึงตึง โอ้โห ตายละ นี่ โอ้โห ทางขึ้นคือยาวมาก โอ้ my god ยาวมาก
คือเมื่อ2 ปีก่อนอะเราไปสอบโทอีกครั้งแรกแล้วเราก็ได้990 ก็คือได้เต็มตั้งแต่แรกเลยแต่ต้องบอกว่าการได้เต็มของเรามันมาจากการที่เราเสพสื่อภาษาอังกฤษเยอะมาก
ซึ่งได้ฉายาว่าบันไดที่ยาวที่สุดในการขึ้นพระธาตุ
เรียกได้ว่าภาษาอังกฤษมันก็เป็นทักษะหนึ่ง่ที่ต้องใช้
นี่ นี นี่
เป็นคนสวยค่ะ สวยไม่ส่าง
นี่
สว่างก็ไม่สวย เป็นคน
นี่ นี่
เป็นคนสวยค่ะ
นี่ ฮู้ เสร็จแล้วแต่ ยังไม่เสร็จมากเท่าไหร่นี่คือเสร็จแล้ว โอเคทุกคน ก็ตอนนี้สะพานทางขึ้นเราก็เสร็จแล้วแต่ เหลือแค่ทำตรงนี้นะ ซึ่ง ในสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยว ผมทำเองตรงนี้โอเค เจอกัน EP ที่ 23แล้วเราจะมาทำทางใต้ดินรถไฟตรงนั้นบ๊ายบายไปแล้ว